สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BA Anime กินอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้เราก็มาพบกับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาคสองกันอีกเช่นเคยนะครับคำเตือนนะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายทั้งหมดนะครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงให้มันมากมายเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยไม่นานหลังจากที่พวกเขาเริ่มการฝึกฝนอาจารย์โจอีก็กลับมาถึงพร้อมกับอาจารย์วังเหยียนผมว่าอาจารย์โจอีเห็นพวกเขาอาจารย์โจอีก็รู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมากส่วนว่าอาจารย์วังเหยียนก็รู้สึกประหลาดใจอย่างมากหลังจากนั้นพวกเขาทั้งสองก็ส่งสัญญาณให้กันว่าให้เงียบๆสายตาของอาจารย์โจอีจ้องมองด้วยความสงสัยแต่ว่าอาจารย์วังเหยียนเพียงแค่ส่ายหัวหลังจากนั้นเขาก็เดินไปหาฮั่วหวีเฮาและวังตงอย่างเงียบๆแล้วก็สังเกตพวกเขาจากการหมุนเวียนของแสงทั้งสามอย่างรวดเร็วแม้แต่อัคราจารย์วิญญาณที่มีสามวงแหวนก็ไม่สามารถฝึกฝนเร็วเท่ากับพวกเขาซึ่งมันก็ทำให้อาจารย์วังเหยียนรู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมากหลังจากเสร็จสิ้นการฝึกฝนสามสิบหกรอบฮั่วหวีเฮาและวังตงก็หยุดลงทั้งสองก็กู้คืนพลังวิญญาณที่พวกเขาสูญเสียไปในระหว่างการแข่งขันก่อนหน้านี้ได้อย่างสมบูรณ์และพวกเขายังสามารถเพิ่มระดับการฝึกฝนได้ทีละขั้นจากนั้นพวกเขาก็ดึงพลังวิญญาณของพวกเขากลับคืนหลังจากนั้นฮั่วหวีเฮาและวังตงก็ลืมตาขึ้นแต่ทว่าพอเมื่อเขาลืมตาขึ้นเขาก็พบเจอกับอาจารย์โจและก็อาจารย์หวังซึ่งมันก็ทำให้พวกเขารู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมากและอาจารย์โจอีก็พูดขึ้นมาว่าบุคคลนี้คืออาจารย์หวังเหยียนอาจารย์ที่ยอดเยี่ยมจากฝ่ายทฤษฎีของโรงเรียนเขาเป็นอาจารย์ที่สูงกว่าข้าหนึ่งอันดับเขาเรียนรู้มาเป็นอย่างดีกับทักษะหลอมรวมวิญญาณยุทธอาจารย์หวังเหยียนก็ยิ้มเล็กน้อยแล้วก็พูดว่าข้าคงไม่ต้องแนะนำตัวอีกแล้วเพราะเราเคยเจอกันมาก่อนข้าเป็นผู้คุมสอบระหว่างการแข่งขันแบบพบกันอาจารย์หวังเหยียนว่าหวีเฮาและหวังตงคงคำนำให้เขาอาจารย์หวังเหยียนก็พยักหน้าและกล่าวว่าข้าได้สังเกตการฝึกฝนของเจ้าอย่างละเอียดแล้วตอนแรกข้าไม่เชื่อที่อาจารย์โจอี้บอกแต่ว่าตอนนี้ข้ารู้แล้วว่าตัวเองไม่มีประสบการณ์ตอนนี้ข้าสามารถเป็นพยานให้กับอาจารย์โจอีได้อย่างมั่นใจเต็มร้อยว่าเจ้าทั้งสองคนได้หลอมรวมวิญญาณยุทธและมีทักษะหลอมรวมอย่างสมบูรณ์ด้วยคำพูดของอาจารย์หวังเหยียนมันก็ทำให้อาจารย์โจอีมองเขาด้วยสีหน้าประหลาดใจเล็กน้อยแต่ว่านางไม่ได้ขัดจังหวะเขาอาจารย์หวังเหยียนก็พูดต่อว่าพลังวิญญาณของพวกเจ้าเข้ากันได้จริงๆนอกจากนี้การหลอมรวมของพวกเจ้ายังช่วยในการฝึกฝนของพวกเจ้าสิ่งนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในบันทึกหมื่นปีของโรงเรียนสื่อไลเคอร์มีเพียงคำอธิบายเดียวสำหรับสิ่งนี้คือวิญญาณยุทธของพวกเจ้าเข้ากันได้อย่างสมบูรณ์บรรลุอัตราความเข้ากันได้อย่างเต็มร้อยยินดีด้วยข้าสามารถคาดการณ์ได้ว่าพวกเจ้าสองคนจะถูกเลือกให้เป็นนักเรียนหลักของโรงเรียนสื่อไลเคอร์ของเราอย่างแน่นอนในอนาคตว่าวิเฮาโกรธไม่ได้ที่จะแอบชื่นชมอาจารย์วังเหยียนขณะที่เขาฟังคำพูดของเขาเขาเคยได้ยินคำว่าความเข้ากันได้อย่างสมบูรณ์จากนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมืองแต่ว่าอาจารย์วังเหยียนสามารถสรุปสิ่งนี้ได้ด้วยการสังเกตการฝึกฝนของพวกเขาแม้ว่าเขาจะไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ไม่น่าแปลกใจเลยที่เขาเป็นตัวแทนของฝ่ายทฤษฎีของโรงเรียนและหวังตงก็เอ่ยถามด้วยความสงสัยว่าเหตุใดทักษะหลอมรวมของเราจึงล้มเหลวในวันนี้อาจารย์วังเหยียนก็หัวเราะเล็กน้อยแล้วก็พูดว่าเจ้าคิดว่าทักษะหลอมรวมเป็นทักษะวิญญาณธรรมดางั้นหรือการเปิดใช้งานทักษะการหลอมรวมจะง่ายขนาดนี้ได้อย่างไรวิญญาณยุทธและพลังของเจ้าจะต้องอยู่ในสภาวะสูงสุดจึงจะสามารถใช้ทักษะหลอมรวมได้นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าเคยเห็นคนสองคนมีอัตราความเข้ากันได้อย่างสมบูรณ์ตามประสบการณ์ของข้าพวกเจ้าจะไม่สามารถเปิดใช้งานได้ในเวลานี้โดยปกติจะใช้เวลาเจ็ดวันและก็จะค่อยๆลดลงเมื่อการฝึกฝนของเจ้าเพิ่มขึ้นสิ่งนี้จะเกิดขึ้นตลอดจนกว่าพวกเจ้าสามารถควบคุมทักษะการหลอมรวมของพวกเจ้าได้อย่างสมบูรณ์ว่าหวีเฮาก็เอ่ยถามขึ้นมาว่าเมื่อไหร่เราจะสามารถใช้ทักษะหลอมรวมได้อย่างอิสระอาจารย์วังเหยียนก็ตอบว่าตอนนี้มันยังเร็วเกินไปที่จะบอกอย่างน้อยเจ้าต้องถึงระดับเจ็ดสิบก่อนจึงจะสามารถใช้งานมันได้อย่างอิสระเนื่องจากเจ้าได้รับกายแท้วิญญาณยุทธของเจ้าในตอนนั้นนี่เป็นเรื่องปกติสำหรับวิญญาจารย์ทั่วๆไปแต่ว่าสำหรับพวกเจ้าสองคนนั้นแตกต่างออกไป มีอัตราความเข้ากันได้อย่างสมบูรณ์ดังนั้นข้าขอแนะนำให้พวกเจ้าลองใช้ทักษะการหลอมรวมทุกๆวันจนกว่าจะได้ผลอีกครั้งจากนั้นเราจะสามารถยืนยันช่วงเวลาพักของทักษะการหลอมรวมวิญญาณของเจ้าได้เมื่อพวกเจ้ายืนยันได้แล้วก็ให้พวกเจ้ามาหาข้าให้ข้าดูว่าทักษะการหลอมรวมของเจ้าคืออะไรด้วยคำอธิบายของอาจารย์วังเหยียนว่าหวีเฮาและวังตงก็มีความรู้เกี่ยวกับทักษะหลอมรวมมากขึ้นส่วนว่าอาจารย์โจอีก็พูดขึ้นว่าอาจารย์วังเหยียนขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือของเจ้าเราจะรายงานเรื่องนี้ด้วยกันไหมอาจารย์วังเหยียนก็ส่ายหัวและยิ้มแล้วก็ตอบว่าไม่เป็นไรเจ้าสามารถรายงานเรื่องนี้ด้วยตัวเองเจ้าควรได้รับเลื่อนตำแหน่งเป็นอาจารย์ระดับสูงได้แล้วเจ้าเป็นคนค้นพบสองคนนี้เขาไม่สามารถขโมยเกียรติของเจ้าได้อาจารย์โจอีก็ยิ้มและพยักหน้าให้เขาและอาจารย์วังเหยียนก็พูดบอกว่าหวีเฮาและวังตงไปว่าพวกเจ้าสามารถมาหาข้าได้ที่ห้องทำงานของข้าอยู่ชั้นสี่อาจารย์โจข้าไปแล้วนะหลังจากนั้นอาจารย์วังเหยียนก็จากไปส่วนว่าอาจารย์โจอีก็ชวนพวกเขาสองคนไปทานอาหารเพื่อเป็นการขอโทษพวกเขาแถมอาจารย์โจอียังเลี้ยงอาหารพวกเขาที่เป็นอันดับต้นๆของโรงเรียนที่มีราคาสูงเป็นพิเศษหลังจากนั้นเวลาก็ได้ผ่านไปเมื่อเสียงระฆังในยามบ่ายดังขึ้นการแข่งขันรอบสิบหกทีมสำหรับการประเมินนักเรียนใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วเมื่อเทียบกับช่วงเช้าจำนวนนักเรียนที่เข้าร่วมการแข่งขันได้ลดลงไปครึ่งหนึ่งเมื่อพวกเขาจับสลากได้อีกครั้งนักเรียนก็มุ่งหน้าไปยังพื้นที่กำหนดเพื่อเริ่มต้นการแข่งขันทันทีในคราวนี้ทีมของฮั่วหวีเฮาได้รับมอบหมายให้เข้าสู่สนามที่แปดเมื่อพวกเขาเข้ามาถึงสนามทีมคู่ต่อสู้ของพวกเขาก็ได้มาถึงเช่นเดียวกันฮั่วหวีเฮาถึงกับประหลาดใจกับคู่ต่อสู้ของพวกเขาคู่ต่อสู้ของพวกเขาสองคนเป็นผู้หญิงนอกจากนี้แล้วพวกเขายังเป็นผู้หญิงที่สวยมากส่วนว่าอีกคนที่ใส่ชุดสีฟ้าอ่อนจะเป็นทอมบอยและในตอนนี้อาจารย์โจอีก็ยืนอยู่เงียบๆบนเวทีกำลังสำรวจการแข่งขันที่จะเริ่มขึ้นทันใดนั้นก็มีผู้หญิงอีกคนเดินมาหาเขาแล้วก็พูดขึ้นว่าอาจารย์โจเจ้ากำลังมองหาทีมชั้นนำของเจ้าอยู่งั้นเหรอข้าได้ดูกันจับสลากแล้วและบังเอิญว่าทีมชั้นนำที่เจ้าเลือกได้บังเอิญพบกับทีมชั้นนำห้องเก้าของข้าเจ้าคิดว่าใครจะชนะหรืออาจารย์โจอีก็หลีตาขึ้นพร้อมกับพูดตอบทันทีว่าโมจินเจ้าคิดว่านักเรียนของเจ้าจะชนะแน่หรือโมจินก็ยิ้มและส่ายหัวแล้วก็พูดตอบมาว่านั่นมันก็ไม่แน่โลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอนแต่ข้าเคยได้ยินมาว่ารอบนี้ไม่มีคนที่มีพรสวรรค์ที่โดดเด่นเป็นพิเศษจากห้องของเจ้าและข้าก็ไม่เคยได้ยินมาว่าเจ้ามีนักเรียนที่อยู่ระดับสามสิบซึ่งน่าเสียดายยิ่งนักสายตาของอาจารย์โจอีก็กลายเป็นเย็นชาขึ้นมาทันทีงั้นเรามาพนันกันไหมวัตถุประสงค์ของมู่จินคือทำให้อาจารย์โจอีโกรธและก็อับอายดังนั้นนางจึงไม่รีรอที่จะตอบหลังจากที่ได้ยินคำพูดของอาจารย์โจอีเดิมพันเจ้าจะเดิมพันอะไรกับข้าในที่สุดอาจารย์โจอีก็หยุดเพิกเฉยต่อนางแล้วก็หันหน้ามาพูดด้วยน้ำเสียงที่จริงจังว่ากระดูกวิญญาณหนึ่งชิ้นเจ้าจะกล้าเดิมพันกับข้าไหมล่ะหลังจากที่ได้ยินคำว่ากระดูกวิญญาณดวงตาของมู่จินก็หลงละลื่นทันทีเพราะว่ากระดูกวิญญาณมีค่ามากกว่าวงแหวนวิญญาณร้อยเท่ามีคำกล่าวไว้ในโลกวิญญาจารย์ว่าถ้าใครอยากเป็นวิญญาจารย์ที่โดดเด่นเขาจะต้องฝึกฝนอย่างหนักและเพิ่มพลังวิญญาณของเขาในขณะที่ได้รับวงแหวนวิญญาณที่เหมาะสมที่สุดด้วยแต่ถ้าหากว่าใครต้องการกลายเป็นวิญญาจารย์ระดับสูงและก็เป็นวิญญาจารย์อย่างแท้จริงในทวีปโต้หลัวคนผู้นั้นจะต้องครอบครองกระดูกวิญญาณนอกจากนี้บุคคลจะแข็งแกร่งยิ่งขึ้นถ้าหากพวกเขาได้ครอบครองกระดูกวิญญาณมากขึ้นและในตอนนี้ข้อเสนอของอาจารย์โจอีเกี่ยวกับกระดูกวิญญาณนั้นแทบจะนำโชคลาภมาสู่มู่จินดังนั้นมู่จินจะไม่ประหลาดใจได้อย่างไรนางไม่เข้าใจว่าอาจารย์โจอีนำความมั่นใจมาจากไหนร่องรอยของความรังเกียจก็ปรากฏขึ้นที่มุมปากของอาจารย์โจอีแล้วอาจารย์โจอีก็พูดขึ้นว่าถ้าหากว่าเจ้ากลัวก็ไปให้พ้นหน้าข้าข้าไม่อยากได้กลิ่นน้ำหอมที่น่ารังเกียจของเจ้าแสงอันดูเดือดก็ส่องผ่านประกายของดวงตามู่จินแล้วเขาก็ตอบมาว่า ตกลงข้าจะเดิมพันกับเจ้าถ้าหากว่าข้าแพ้ข้าจะให้กระดูกวิญญาณแก่เจ้าแต่ถ้าหากว่าเจ้าแพ้ข้าอยากให้ฟ้านหวีทำอาวุธวิญญาณระยะประชิดให้ข้าอาจารย์โจอีก็ตอบมาอย่างเย็นชาว่าข้าเป็นคนเดิมพันกับเจ้าไม่ใช่เขาถ้าหากว่าข้าแพ้ข้าจะให้กระดูกวิญญาณแก่เจ้าโมจินก็พยักหน้าแล้วก็ตอบมาว่าข้าไม่ได้ต้องการกระดูกวิญญาณของเจ้าข้าต้องการให้ฟ้านหวีทำอาวุธวิญญาณระยะประชิดให้ข้าทันใดนั้นเสียงของอาจารย์ฟ้านหวีก็ดังขึ้นมาว่าก็ได้ข้าจะทำให้เจ้าเมื่อนางเห็นฟ้านหวีปรากฏขึ้นท่าทางของนางก็เปลี่ยนไปทันทีอารมณ์ที่หยิ่งผยองของนางก่อนหน้านี้ก็ได้หายไปอย่างสมบูรณ์และใบหน้าของนางก็ค่อนข้างซีดแล้วนางก็พูดขึ้นว่าเจ้ากำลังร่วมมือกับนางเพื่อรังแกข้าฟ้านหวีก็ขมวดคิ้วเล็กน้อยแล้วก็พูดขึ้นมาว่าเจ้าเป็นคนสร้างปัญหาให้คนอื่นอย่างไร้เหตุผลหากเจ้าต้องการเดิมพันก็มาเลยถ้าหากเจ้าไม่ต้องการก็ไม่ต้องมารบกวนโจอีสำหรับความสัมพันธ์ของเราเป็นแค่เพื่อนร่วมงานเท่านั้นไม่มีอะไรอย่างอื่นมั่วจินก็ตอบมาว่าข้าจะเดิมพันกับนางทำไมข้าจะไม่เดิมพันล่ะแม้ว่าข้าจะแพ้นางแต่ก็ไม่ได้หมายความว่านักเรียนของข้าจะแพ้นางสักหน่อยจู่ๆมั่วจินก็หันกลับมามือของนางจับราวบันไดไว้แน่นในขณะเดียวกันดวงตาของนางก็มีน้ำตาเอ่อล้นออกมานางหันไปทางสนามการประเมินและในตอนนี้ทีมของว่าวีเฮาก็อยู่ในที่สนามพวกเขากำลังจดจ่อกับคู่ต่อสู้ของพวกเขาทันใดนั้นผู้คุมสอบประกาศว่าทั้งสองฝ่ายเข้าสู่สนามและแนะนำตัวว่าวีเฮาก็รายงานตัวขึ้นมาทันทีว่าห้องเรียนที่หนึ่งฮั่ววีเฮาวิญญาจารย์สายควบคุมระดับสิบเจ็ดหวังตงวิญญาจารย์สายโจมตีระดับยี่สิบสี่เซียวเซียววิญญาจารย์สายควบคุมระดับยี่สิบสองและฝั่งตรงข้ามก็แนะนำตัวเช่นกันอวินเอ๋อวิญญาจารย์สายโจมตีว่องไวระดับยี่สิบสี่และสาวผมแดงก็ประกาศอย่างเย่อหยิ่งว่าห้องเก้าอูเฟิงมหาวิญญาจารย์สายโจมตีระดับยี่สิบห้าพอเมื่อได้ยินคำว่ายี่สิบห้ามันก็ทำให้ฮั่วหวีเฮาตกใจเพราะว่านางนั้นอยู่ระดับเหนือกว่าวังตงและคนสุดท้ายก็ได้แนะนำตัวว่าห้องเก้านิ่งเทียนอัครจารย์วิญญาณสายช่วยเหลือระดับสามสิบเอ็ดผมเมื่อคำพูดออกจากปากของนางทีมของฮั่วหวีเฮาก็ตกตะลึงในทันทีอัครจารย์วิญญาณสามสิบเอ็ดงั้นหรือพวกเขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยว่าจะได้พบกับหนึ่งในสามนักเรียนระดับอัคราจารย์วิญญาณเมื่อพวกเขาผ่านเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายนอกจากนี้นางยังเป็นวิญญาจารย์สายช่วยเหลืออีกด้วยเพราะว่าเป็นที่ทราบกันดีว่าความเร็วในการฝึกฝนของวิญญาจารย์สายช่วยเหลือทั่วไปจะช้ากว่าวิญญาจารย์สายโจมตีแต่ว่าคู่ต่อสู้ของพวกเขามีความสามารถไปถึงระดับสามสิบเอ็ดได้รับวงแหวนวิญญาณสามวงเมื่ออายุของพวกเขาเพียงสิบสองปีเท่านั้นนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของพรสวรรค์อีกต่อไปหลังจากนั้นผู้คุมก็ตะโกนเสียงดังว่าการแข่งขันเริ่มได้หวังตงก็บอกว่าวีเฮาและเซียวๆไปว่าต้องแก้ปัญหาที่สายช่วยเหลือของอีกฝ่ายก่อนเซียวเซียวก็ตอบตกลงจากนั้นพวกเขาก็ปลดปล่อยวิญญาณยุทธของพวกเขาเท้าของวังตงแตะพื้นแล้วก็พุ่งออกไปปีกอันวาววับของเขาก็ขี้ออกในขณะที่เขาพุ่งไปข้างหน้าในช่วงเวลาเดียวกันนิ่งเทียนก็ปลดปล่อยวิญญาณยุทธของเขาและวิญญาณยุทธของเขาก็คือหอแก้วเจ็ดสมบัติที่เป็นวิญญาณยุทธสายช่วยเหลืออันดับหนึ่งของโลกผมเมื่อวังตงและอาจารย์โจอีได้เห็นเช่นนี้เขาก็มีสีหน้าที่ประหลาดใจทันใดนั้นอู่เฟิงและก็วินเอ๋อก็รีบวิ่งสลับกันออกไปข้างหน้าทันทีในเวลาเดียวกันนิ่งเทียนก็ปลดปล่อยทักษะวิญญาณของเขาเพื่อสนับสนุนอู่เฟิงและก็ยุนอาเจ็ดสมบัติเรื่องซื่อหนึ่งเรียกเร็วทันทีที่นางพูดจบแสงจ้าสองดวงก็ออกมาจากหอแก้วของนางตกลงบนร่างของอูเฟิงและก็ยุนอาผมเมื่อฮั่วหวีเฮาได้เห็นเช่นนี้มันก็ทำให้เขารู้สึกตกใจเป็นอย่างมากฮั่วหวีเฮาที่เปิดใช้งานดวงจิตตรวจจับของเขาในช่วงเริ่มต้นของการแข่งขันแต่เขาก็พบความประหลาดใจที่เขาไม่สามารถรับรู้การหมุนเวียนพลังวิญญาณของนิ่งเทียนหรือทักษะวิญญาณที่นางปล่อยออกมาได้เลยหอแก้วเจ็ดสมบัติของนางดูเหมือนจะปล่อยขึ้นพลังลึกลับออกมา ซึ่งกำลังปกป้องรัศมีของนางไม่ให้รั่วไหลออกมา นอกจากนี้ยังสามารถปิดกั้นดวงจิตตรวจจับของฮั่วหวีเฮาได้ ซึ่งมันก็ทำให้ทีมของฮั่วหวีเฮาตกใจมากยิ่งขึ้น สถานการณ์ของฮั่วหวีเฮาและวังตงเปลี่ยนไปทันที เมื่อแสงทั้งสองกระทบร่างกายของอูเฟิงและก็หยุนอา ความเร็วของหยุนอาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ขณะที่พวกเขาวิ่งไปทางเซียวเซียวเร็วจนแม้กระทั่งกลายเป็นภาพลวงตาที่ก่อตัวขึ้นกลางอากาศ ถ้าว่าฮั่วหวีเฮาไม่ได้เปิดใช้งานดวงจิตตรวจจับของเขาเซียวเซียวอาจได้รับความเสียหายอย่างมากจากการถูกโจมตี ทันใดนั้นอวินเอ๋อก็ปลดปล่อยทักษะวิญญาณที่หนึ่งของเขาที่มีชื่อว่าคมดาบสีแดง แล้วเขาก็พุ่งโจมตีเซียวเซียวอย่างรุนแรงด้วยความเร็วและความแข็งแกร่งของเขาทำให้หม้อวิญญาณสามภพของเซียวเซียวถึงกับต้านไม่อยู่ หลังจากนั้นเขาก็พุ่งเข้าใส่ฮั่วหวีเฮาส่วนว่าฮั่วหวีเฮาก็ได้อาศัยดวงจิตตรวจจับของเขาพร้อมกับวิชาลับของสำนักถังเคลื่อนที่ดูดเงาพายเพื่อหลบหลีกการโจมตีของนางในอีกด้านหนึ่งของสนามหวังตงและก็อู่เฟิงยังคงต่อสู้กันอย่างดุเดือดทั้งสองฝ่ายต่างก็มีวิญญาณยุทธระดับสูง แต่ว่าอู่เฟิงมีการช่วยเหลือของนิ่งเทียนทำให้ความว่องไวของเขาเร็วมากเอาละละครับการสปอยวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับและเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ